แล้วทำไมเธอ จัดการเขาไม่ได้ เธอก็เอาลูกน้องของเจ้าเนี่ย จัดการไปไม่ใช่หรอ ขอโทษครับ นาย นายท่าน แต่ว่าน้องสาวของท่าน มาห้ามลูกน้องของข้าเอาไว้ก่อน แต่ว่าน้องของท่านยอมตาย เพื่อวินครับ ทำไมพวกแกโง่จังเลยนะ แกก็อย่าลืมสิ ว่าแกเป็นนักฆ่า ที่ดูดพลัง ต่างอื่นได้ ผมขอโทษครับ เดี๋ยวเธอหน้า ผมจะไม่ทำผิดพลาดอีกแล้ว ไม่เป็นไรนะ ฉันไม่โกรธหรอก ถ้าเธอทำผิดพลาดอะไร ฉันก็ยอมให้อภัยล่ะ นายท่าน อืม ผู้หญิงคนนั้นมาถึงแล้วค่ะ ดีมาก เดี๋ยวฉันไปต้อนรับเขาเอง ขวัญ ไปกันเถอะ รีบไปเรียนกัน เดี๋ยวพี่ไปส่งเอง ได้ค่ะพี่ เดี๋ยวหนูขอลาพี่วินก่อนแล้วกันค่ะ ได้สิ พี่คะ ออกมาหน่อย อ้าว ขวัญ จะไปเรียนแล้วเหรอ อืม ไปเถอะนะ อืม ขอให้โชคดีล่ะ